สวัสดีครับชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมังกรลัคนามังกรในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม 2565 นี้ เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยและการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ดีไปได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับชาวมังกรกันนะครับสำหรับในเรื่องของแผนผังการย้ายดวงดาวจะมีดาวพุธนะครับ แล้วก็ดาวราหู มีการโคจรยกย้าย2ดวง โดยดาวพุธจะโคจรเสริฐคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็ว อิทธิพลของดาวราหูนะครับสถิตอยู่ในราศีพฤษภเป็นตำแหน่งนิจอยู่ในเรือนปุตตะกำลังจะเลื่อนขึ้นไปที่เรือนพันธุนะครับ เป็นภพเรือนพันธุอยู่ในตำแหน่งเทวีโชค ส่วน ดาวพุธนะครับจะโคจรจากราศีกุมขึ้นไปที่ราศีมีน เป็นภพเรือนสหัชชะและได้ตำแหน่งเป็นประเกษตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดู คำพยากรณ์กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร สำหรับชาวมังกรลัคนามังกรมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวเสาร์เลข 7 ได้โคจรทับกับลัคนาของคุณนะครับ มานานประมาณครึ่งปีแล้วยังเหลืออีกนานนะครับ ก็ดาวเสาร์เนี่ยโคจรทับลัคเนาะก็อาจจะทำให้ตัวคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกบ้าง แต่ตัวคุณเองก็จะมีความมั่นคงได้ด้วยเช่นกัน มีในเรื่องของการที่ตัวคุณเองนั้นจะมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น แล้วก็มีในเรื่องของการที่มีพลังงาน มี energy ความอดทน ความอดกลั้น สิ่งต่างๆที่ดี แต่ดาวเสาร์ที่กลุ่มลัคนาก็เป็นพินทุบาตตนุรักษ์ด้วยเช่นกัน คำว่าพินทุบาตตนุรักษ์แปลว่า ชาวมังกรลัคนามังกรต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่ตัวคุณเองนั้นเข้าทางร้ายในทางดาวเสาร์ ดาวเสาร์เนี่ยเปรียบมี2ทางนะครับ ใครที่ฟังคลิปมานานๆแล้วจะเข้าใจ เพราะว่าผมเคยอธิบายไว้ บ่อยมากแล้วเนาะ แต่พูดสำหรับคนที่ยังไม่เคยฟังคลิปอื่นมาก่อน คลิปนี้เป็นคลิปแรกอะไรเงี้ย จะบอกนิดนึงว่าการที่ดาวเสาร์เนี่ยโคจรทับลัคนามีทั้งข้อดีและข้อเสีย ในทางโหราศาสตร์ไทยไม่มีคำว่าดี 100% และไม่มีคำว่าเสีย 100% อยู่ที่ว่า เราจะดูดซับพลังงานจากดาวเสาร์ที่อยู่ในราศีมังกรนั้นมากหรือน้อยแค่ไหน ในทางที่ดีหรือในทางที่ร้าย มันขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวคุณเองด้วย ถ้าดาวเสาร์มาโคจรทับลัคปุ๊บคุณปฏิบัติในทางดาวเสาร์ที่ดีคือ 1 ขยันอดทนอดกลั้นนะครับแล้วก็พยายามตรงต่อเวลาทำอะไรแล้วสม่ำเสมอต้นเสมอปลายนะแล้วก็พยายามพัฒนาศักยภาพของตัวเองวางแผนในเรื่องของชีวิตของตัวเองในระยะยาวรองเทอมคุณจะประสบความสำเร็จมีความมั่งคั่งมีความมั่นคงมีหลักทรัพย์ก้อนใหญ่เข้ามาได้แน่นอนแต่ในทางกลับกันถ้าคุณทำตามดาวเสาร์ที่ร้ายแปลว่าคุณจะได้รับอานิสงส์ของดาวเสาร์ในทางด้านลบเช่น หึงหวงหวาดระแวงคิดมากกดดันเก็บกดนะครับแล้วก็มีความรู้สึกแบบไม่เต็มมีความเหมือนบางคนมีความแบบริษยาคนอื่นก็มีอันนี้คือสิ่งที่ คนต้องระมัดระวังจริงๆเป็นทุกราศีแต่ชาวมังกรเนี่ยคือดาวเสาร์มันคือตัวตนของคุณอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยจะรับอิทธิพลหลักตรงนี้เป็นต้นดาวเสาร์เหมือนฟองน้ำอะครับเหมือนเราไปดูดในน้ำดีหรือน้ำเสียถ้าเราดูดน้ำดีเราก็จะได้น้ำดีนั้นใช้แต่ถ้าเราไปดูดเอาน้ำเสียเราก็จะได้น้ำเสียนั้นใช้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้ดาวเสาร์เนี่ยร่วมกลุ่มกับดาวศุกร์และก็ดาวอังคารอันนี้บอกเลยว่าเป็นศัตรูทั้งดาว ศุกร์แล้วก็ดาวอังคารด้วยฟังแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งตกใจดาวศุกร์กับดาวอังคารเนี่ยมากลุ่มกับชาวมังกรแล้วก็ลัคนามังกร ได้ลาภได้ผลด้วยนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของความมั่นคงได้ในเรื่องของการงานนะครับการกระทำใดๆคือมันก็มีข้อดีในตามเรือนชะตาที่เข้ามากลุ่มเนาะแต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันเช่นการได้ดีคือดาวเสาร์ นะครับกลุ่มกับดาวอังคารเนี่ยแปลว่าเราจะได้เรื่องอะไรบ้าง เรื่องที่คุณจะได้ก็คือเรื่องพันธุคือความมั่นคงของหลักทรัพย์นะครับแล้วก็ลาภะนะครับขึ้นมาเป็นมหาอุดเลย ชาวมังกรลัคนามังกรจะมีลาภผลมีรายได้มีณเมตตามีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนวงเล็บแต่ก็มีคนกดดันกับคุณด้วยเช่นกัน การที่คุณจะได้ลาภได้ผลเนี่ยมักจะมีปัญหาในเรื่องของคนอื่นอาจจะมีความแบบริษยาเราได้หรืออาจจะแบบเหมือนมีปัญหากับเรานะครับไม่ถูกกับเราหรือบางทีเขาอาจจะดิสเครดิตกับเราได้มันจะมีปัญหาความทุกข์ใจเข้ามาสู่ตัวเราเองด้วยดังนั้นคุณอย่าเป็นฟองน้ำนะครับที่ดูดซับพลังงานด้านลบ หรือน้ำเสียเข้ามากับชีวิตของคุณคุณควรจะต้องบีบตัวเองออกไปเอาน้ำเสียออกไปเราก็พลัง รับแต่พลังงานในเรื่องของน้ำดีเข้ามาแล้วคุณก็จะมีในเรื่องของสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจของคุณได้มากกว่านะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของภาวะอารมณ์ระมัดระวังในเรื่องของ ลาภผลรายได้ระมัดระวังในเรื่องของญาติพี่น้องนะครับจะมีปากเสียงของญาติพี่น้องได้มีปัญหากับคนในครอบครัวมีปัญหาในเรื่องของบุตรบริวารมีปัญหาในเรื่องของการกระทำในเรื่องของการงานเกิดขึ้นมันก็จะมารุมมาตุ้มกันอยู่แบบนี้แหละ ปัญหาเนี่ยมันจะเกิดจากปัญหาเล็กๆไปจนถึงปัญหาใหญ่โตมันอยู่ที่ว่าตัวคุณเองรับมันมาใส่ใจมากแค่ไหนแล้วปฏิบัติกับบุคคลอื่นยังไงถ้าเราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นเหมือนเข็มที่ทิ่มแทงเราตลอดเวลาเราก็จะรู้สึกทุกข์รู้สึกปวดรู้สึกเจ็บอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดเราไม่ไปใส่ใจมันมากเกินไปเข้าใจว่าบางทีเราอยู่ในที่ของตัวเองแล้วนิ่งแล้วนะครับแต่ก็มีเรื่องเข้ามาอันนั้นมันเป็นเรื่องที่เราต้องจัดการแล้วก็แก้ไขปัญหาด้วยนะครับทุกคนมีหมดแหละอยู่ที่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะจัดการปัญหาอย่างแบบนั้นได้อย่างไรนะครับ ก็ต้องอดทนอดกลั้นไปอีกสักพักหนึ่งน่าจะเป็นช่วงเดือนเมษาแต่เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันว่าเมื่อไหร่ที่ดาวศุกร์กับดาวอังคารจะโคจรออกไปที่ราศีกุมนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินของคุณนะครับโคจรคือดาวราหูโคจรอยู่ในเรือนปุตตะนะครับอยู่ในตำแหน่งที่เป็นฤทธิโยคนะครับตอนนี้ดาวราหูเนี่ยให้คุณในเรื่องของการเสี่ยงนะในเรื่องของการลาภลอยนะครับแล้วก็ในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการค้าการลงทุนการติดต่อการสื่อสารการได้ดีกับในเรื่องของออนไลน์การได้ดีในเรื่องของการลงทุนกับต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติประสบความสำเร็จมากขึ้นหรือบางคนอาจจะซื้อสินทรัพย์ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆนะครับพวกหุ้นกองทุนคริปโตแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีในเรื่องของการเงินนั้นเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นช่องนี้นะครับสนับสนุนให้คุณนะครับลงทุนในเรื่องของสินทรัพย์ทางเลือกแบบนี้เพื่อจะได้มีเขาเรียกว่า passive income หรือว่าเป็นในเรื่องของเงินเกษียณเงินเก็บนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะจะได้มีเงินแบบเอาไว้เก็บงอกเงยในอนาคตข้างหน้านะครับแต่ต้องรับผลของความเสี่ยงด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูดาวราหูเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 มีนาคม หลังจากนั้นราหูจะโคจรออกจากราศีพฤษภไปทับราศีเมษอยู่ในเรือนพันธุ จริงๆแล้วราหูเนี่ยจะ เข้าเป็นตำแหน่งเทวีโชคเนาะแต่ดาวราหูนี้จะมาโคจรเบียนกันกับดาวเสาร์นะครับก็คือดาวประจำตัวและเบียนกันกับดาวลัคนาของคุณอันนี้ก็ต้องระมัดระวังบ้างเพราะราหูเนี่ยมีกฎพินทุบาทตรงที่ว่าราหู2 4แทรกซ้ำ12ราหู2ไม่มีราหู4นี่ราศีเมษคือราหูที่4ของชาวมังกรเป็นราหูที่อาจจะเบียนลัคนาบ้าง การที่ดาวราหูเบียนลัคนาเป็นพินทุบาทตรงนี้ คือมันแปลว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของ หลักทรัพย์ในเรื่องของ บ้านที่อยู่อาศัยแบบกระทันหัน แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงกับคนในบ้านมีปากมีเสียงกับคนในครอบครัวแบบนี้เป็นต้นนะครับก็อีกนานอยู่นะประมาณปีครึ่งหลังจากนี้ไป คือชาวมังกรลัคนามังกรถ้าได้ฟังแล้วไม่ต้องจิตตกนะครับถ้าคุณยังไม่เกิดปัญหาก็ยังไม่ต้องแบบไปใส่ใจ ถ้าเกิดคุณปัญหาเมื่อไหร่ค่อยมาทุกข์ก็ยังไม่สายเนาะ อย่าเพิ่ง เขาเรียกว่าฟังผ่านๆไปก่อนแค่ต้องระมัดระวังก็อย่าไปซีเรียสจริงจังเกินไปเนาะดาวราหูเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนพันธุเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีได้ด้วยเนื่องจากดาวราหูนั้นมาจากเรือนการเงินการเงินเนี่ยเข้าเรือนพันธุเนี่ยแปลว่าคุณอยากจะสร้างหลักปักฐานกับในเรื่องของภาวะในเรื่องของการเงินการแสวงหารายได้การมีรายได้เข้ามาแบบมั่นคงบางคนอาจจะอยากกู้เงินเพื่อนำเงินต่างๆนั้นมาซื้อความมั่นคงของชีวิตเช่นบางคนจะซื้อบ้านผ่อนบ้านผ่อนรถหรือนำเงินมารีโนเวทบ้านอะไรแบบนี้ก็ได้มันก็เป็นเรื่องที่ดีได้เหมือนกันไม่ได้เป็นว่าเรื่องที่เสียเสมอไปเพราะว่าดาวราหูนั้นมาจากเรือนชะตาที่ดีร่วมกับดาวพฤหัสบดีที่มาจากภพเรือนสหัชชะและเรือนวินาศเนี่ยเข้าเรือนการเงินแล้วกุมกับดาวพุธที่เป็นเรือนสุภะและเรือนอริแปลว่าชาวมังกรลัคนามังกรเนี่ยช่วงประมาณครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคุณจะมีโชคมีลาภที่ดีนะครับมีในเรื่องของการแก้ไขสถานการณ์แล้วจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินมีโอกาสที่คุณจะสามารถต่อยอดในเรื่องของการเงินที่ดีมีเงินก้อนเข้ามาเป็นหลักเป็นแหล่งที่ดีมากขึ้นนะครับมันก็ยังมีดาวพฤหัสบดีที่คอยส่งเสริมสนับสนุนหรือได้เงินแบบลับๆได้เงินแบบไม่เปิดเผยได้เงินแบบเขาเรียกว่ามาแบบกระทันหันบางคนอาจจะได้เงินจาก ถิ่นแดนไกลได้เงินจากต่างชาติได้เงินจาก ธุรกิจหรือการค้าการลงทุนออนไลน์อะไรแบบนี้ครับหรือว่าสินทรัพย์การได้เงินฝากเงินดอกเบี้ยต่างๆแบบนี้เป็นต้นที่คุณจะได้รับผลประโยชน์ตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะของการงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรการงานของคุณคือราศีตุลของด้วยดาวศุกร์เลข6ได้โคจรเป็นเทวีโชคอยู่ในราศีมังกรทับลัคนา ดาวศุกร์ทับลัคเนี่ยชาวมังกรลัคนามังกรถือว่าดีนะครับถือว่าคุณมีโอกาสที่จะมีการงานเข้าหาตัว ไปสมัครงานก็ได้งานไปทำงานนะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับความเมตตาการสนับสนุนมีในเรื่องของการที่ตัวคุณเองนั้นจะมีความสุขความสมหวังมากขึ้นกับในเรื่องของการงานแต่การงานอาจจะมีข้อแม้ตรงที่ว่าดาวศุกร์ร่วมกับดาวประจำตัวมันแปลว่า ชาวมังกรลัคนามังกรถึงแม้จะมีโอกาสได้ในเรื่องของการงานที่ดีมีการงานเข้าหาตัวมีในเรื่องของการงานนั้นประสบความสำเร็จได้แต่คุณต้องระมัดระวังความกดดันกับในเรื่องของที่ทำงานคนในที่ทำงานแล้วก็ในเรื่องของการงานที่อาจจะเหนื่อย หนักแบกภาระนิดนึงกับในเรื่องของการงาน การงานโดยภาพรวมเนี่ยนะครับอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคุณอาจจะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่แต่ก็มีคนดิสเครดิตกับเรามีปัญหากับเราได้ในองค์กรนะครับจะเป็นในองค์กรนอกองค์กรผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้มีโอกาสมีปัญหากับเราได้ทั้งนั้นแหละในช่วงครึ่งเดือน และครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนี้จะไปถึงเมษาคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะมีปัญหาจนทำให้ตัวคุณอาจจะต้องออกจากงานเพราะคุณอาจจะได้รับความกดดันและมีปัญหาเกิดขึ้นได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าอยู่ได้อยู่ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงมันก็จะมีแนวโน้มทิศทางที่ค่อยๆดีขึ้นในช่วงเดือนเมษายนเนาะเดี๋ยวเราค่อยๆมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพยายามอย่าคิดอะไรตัดสินใจอะไรหุนหันพลันแล่นค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะดาวอังคารเนี่ยโคจรเป็นมหาอุดอยู่ทับลัคนาเราอาจจะหุนหันพลันแล่นแล้วใช้อารมณ์จนทำให้เกิดปัญหาเกิดเรื่องเกิดราวเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันสุดท้ายเราเองที่จะต้องมารับปัญหาแล้วก็มีปัญหากับบุคคลอื่นได้เช่นกัน ทีนี้เรามาดูดาวความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวมังกรแล้วก็ลัคนามังกรกันบ้างในบนของความรักของคุณนะครับ ความรักของคุณเนี่ยมีแนวโน้มทิศทางที่โอเคอยู่ในระดับหนึ่งแต่ก็จะมีความกดดันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคอย่าเพิ่งเร่งรีบอย่าเพิ่งตัดสินใจอย่าเพิ่งเรียกร้องคอมมิตใดๆอย่าเพิ่งชวนทะเลาะอย่าเพิ่งจุดประเด็นเพราะว่าดาวเนี่ยมันชุมนุมกันอยู่3ดวงอยู่ในลัคนาของคุณมันแปลว่าคุณอาจจะได้รับความกดดันอาจจะได้รับความอยุติธรรมหรือคุณอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคมีการทะเลาะเบาะแว้งกันแบบนี้บางคนอาจจะมีการจบเลิกลากันได้สูงถ้าคุณใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจและเร่งรีบเกินไป นะครับบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกแบบหึงหวงมีในเรื่องของการที่ตัวเราเองอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ mindset ของเรากับคู่ครองคนรักได้บางทีเราอาจจะคิดต่างเห็นต่างนะหรือว่าบางทีเราก็อาจจะมีปัญหาเรื่องตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนถึงเรื่องใหญ่โตมีปัญหาได้เสมอนะครับช่วงนี้เลยแล้วดาวมันมากุมรักเนี่ยยังไงเราก็หนีลำบากนะครับมีวิธีก็คือทำใจและพยายามอยู่ห่างกับคู่สักพักหนึ่งแล้วอย่าเพิ่งเรียกร้องใดๆแล้วให้ดาวมันแตกกระจายกันออกไปก่อนแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นในช่วงประมาณเดือนเมษายนเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ